ส้มอ่าร้านเนื้อส้มอันเนี้ย แล้วก็อันเนี้ยคือร้านอะไรลอดช่องลุงถาวร นี่นะลอดช่องลุงถาวรนะ มันไม่ไปไหนหรอก
อืมแล้วก็ถาวร
มันบอกว่ามันจะอยู่ตรงนี้แหละพี่เอก ใครจะย้ายไปอยู่ตรงไหนก็ไปเถอะมันบอก
อ๋อ
ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละอ่ามันไม่ไปมันบอก อ่า <laughs> บอกมันไม่ไปไหนหรอกอยู่เนี่ยแหละ
ลูกค้าเคยอยู่เห็นอย่างนี้แล้ว
เอออยากอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละดีแล้วรู้เปล่าตรงนี้ดีแล้ว
อยู่ตรงไหนคะร้านพี่ญาคนลุมคลองสามปทุมธานีครับคลองหลวง
อืม อืม ขนมครก
คลองหลวงปทุมธานี
ขนมครกนี้ดีอยู่แล้วเฮ้ยคนขายหายไปไหนหมดวะ
ตลาดพี่ญาคนลุมวันเสาร์อาทิตย์เปิดแล้ว
ไปวัดพระธรรมกายเหมาไปค่ะ
อ๋อมีคนเหมาไปทำบุญที่วัดธรรมกายด้วยวันนี้นะ
วันนี้เขามาเหมาที่โกดังพี่ญาคนลุมหลายร้านเลยนะ
ใช่วันนี้เขามาเหมาขนมที่โรงงานเราไปวัดไปทำบุญที่วัด
ใช่ครับ
หลายร้านเลยอะผมเห็น
เยอะเลยไป
เหมาไปเหมาไปห้าเตานะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาสิบโมงเอาเตามาเพิ่มเหมือนเดิมค่ะ
อืม อันนี้ร้านอะไรอ๋อไม่มาเหรอ
เอาไป
ออกงานครับตอนนี้
ออกงาน
อ๋อวันนี้เขาไม่มาเขาไปออกงานนะ เหมือนว่ามีคนจ้างไปออกงานเขาเลยไม่ว่างมาร้านสามใบเถาเนี้ย เอาได้ไปอยู่ฝั่งนี้เหรอเออดีอยู่ตรงนี้เย็นดีนะ
พี่เขาบอกว่าหนูมีทั้งเตาแล้วก็แดดมาพร้อมกัน
ดีดีดีเออเขาสงสารเห็นไหม คนเราอ่ะถ้าเป็นคนดีอ่ะเขาดูอยู่นะพี่เอก
ครับ
อย่างไอ้โจ้เนี่ยไอ้โจ้เนี่ยเจ้าของตลาดมันดูอยู่นะว่า
ก็ พี่อ๋อย
คนไหนดีคนไหนนิสัยดีมันก็จะให้ไปอยู่ที่ดีๆ ใช่ป่ะ
คุณโจ้คนจับ
เออโจ้อ่ะมันเป็นเจ้าของตลาดเนี่ยไม่ใช่พี่ยาหรอก
ให้มาตรงนี้ไงอยากแค่มาคอยตรวจสอบ
พี่ยาแค่มามาดู
ชิมชิมหน่อย
คิว
มาชิมชิม
เขาเรียกว่า คิว ซี ครับ คิวซี
มาเป็น คิว ซี ให้เฉยๆ
<laughs>
พี่ยาน่ะไม่ได้เป็นเจ้าของตลาดแต่พี่ยามาเป็น
ตรวจสอบ
คิว ซี ให้
โอ้โหพี่ยา
อ่า
วันนี้วันพระ วันนี้วันพระ
ทำไมอ่ะ
พี่ยาป้อนหมูก็แล้ว
อ้าวเราก็เหมือนกันไง้
โอ
พี่เอกไม่เป็นไรเราทำไปเราไม่ได้ตั้งใจไงเราทำเพื่อคนอื่นเราไม่ผิด
ครับผม
เราเราทำเพื่อคนอื่น
มาอยู่ที่นี่อะไรผมลืมโต๊ะทีเลยเนี่ยวันพระไม่ได้กินในรถ
ไม่ไม่พี่เอกกินไปสองไม้ใช่ไหม
ที่เลย ครับ
พี่ยากินไปสองไม้ แล้วทีนี้อ่ะเราอ่ะถ่ายถ่ายอะไรถ่ายเขาขายดีไงเราก็ได้บุญมาเราก็ได้บุญ
โอเคโอเคครับเราจบ
ข้าวขาหมูอันเนี้ย ขาหมูสามขาร้อยอันเนี้ยขาหมู ขาเดียวร้อยห้าสิบ คากิสามขาร้อย อันเนี้ยขาเดียวร้อยห้าสิบ เขาบอกมีคนชมอยู่นะว่าอร่อย มีคนคอมเมนต์อยู่นะว่าอร่อย
วัน วันนี้กะเพรายิปซีมาไหม ยังไม่เห็นเลยนะ
อันเนี้ยคืออร่อยมากพี่เอก
ไม่มาแล้ว
ยังไม่เห็นเลย
อันเนี้ยคืออร่อยมากเลยนะสิบห้าบาท โคตรดีโคตรอร่อยเลยร้านนี้มาชิมคนนึง
เอาเลยค่ะ
อร่อยมากอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ซาลาเปาแตก
เขาเรียกว่าซาลาเปาหน้าแตก ซาลาเปาหน้าแตกเอา กินแล้วอย่าหน้าแตกนะ ดีดีดีอันเนี้ย
อืม
อันเนี้ยคือดี อร่อยไหมสิบห้าบาท
อร่อยครับเกินราคา
อร่อย สมราคาสิบห้าบาทไป
ร้อนไหม
สมราคาแล้วขายดีไหม ขายดีทุกวันอันนี้ร้านนี้ขายดีทุกวัน ตั้งแต่มาอยู่กับเราขายดีทุกวันเลยไหม ดีทุกวัน อืมดีทุกวัน
โอ้โหนะมัน
ขนมถ้วยยืนกินอันนี้ก็มีหน้าใหม่ๆมา
กินแล้วต้องห้า
เฮ้ย
อะไรก็รสช่องเนี่ย
ห้าถูเข้าไปเชียว
ลอดช่องลอดช่องพี่เอก
มีหน้าใหม่แล้วเตรียม
หน้าลอดช่อง
โอ้
หน้าเราชอบ
มา เชาเชามากิน
แล้วก็อัญชันลำไยค่ะ
เฮ้ยให้เชาเชากินบ้าง
ชิมได้เลยค่ะชิมได้เลยค่ะ
เชาเชาชิม
ขออนุญาตพี่ยา
ชิมดูดิอร่อยไหมหน้าลอดช่องเนี่ย
เคยเอาชาไทยไปขายไหม
ฮะ อร่อยเข้ากันไหม
เข้ากันเข้ากันเฉยเลย เข้ากัน
กินให้หมดดิ
สีหมดก็เลยครับ
นี่ยากินเลย
ให้พี่ยาป้อน
ขอบคุณครับ
อร่อยเขาบอกอร่อย
ไม่รู้ว่า
ทิชชู่
อันนี้อัญชันลำไยค่ะพี่
ทิชชู่หน่อย
ได้เลย อัญชันลำไยก็มีนะคะ
อัญชันลำไยก็มีนะ
ขอบคุณครับ
ไหนอัญชันลำไยเฮ้ยพี่เอก อัญชันลำไย
รถมาใหม่
มาใหม่มาใหม่ตะเวนแดกมา
พัฒนาตลอดนะครับ
ใช่ค่ะราคาเดิม
เปลี่ยนคนละตะเวนแดดต่อ
เอาถ้วยเอาช้อนมา
ร้อนเลย ราคาเดิมด้วย
ราคาเดิมค่ะ
ราคาเดิมแต่
พัฒนาขึ้น
แต่หน้าเยอะกว่าเดิม
ใช่
เห็นไหมการที่เรามีสองเจ้ามันทำให้ดีขึ้นตลาดเรา <laughs> มันดีกับตลาดเราไงพี่เอก
ดีกับแม่ค้าด้วย ดีกับลูกค้าด้วย
ซาลาเปาสิบห้าบาทอร่อย
เป็นไงอัญชันลำไย
อืม
น่ากินทุกร้านเลยมาครับ
ได้กินลำไยอ่ะ
สุดจริงกระดิ่งแมวบอกหิวตามเลย
สุดติ่งกระดิ่งแมวดูอยู่
ครับ
อร่อยครับอร่อย
อร่อยพูดดิ
อร่อย
อร่อยเออไป
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไหนล่ะไป ไปไป
เราช่องเพื่อนแล้วก็อันชันลำไย
เนี่ย มีหลายหน้าเลยนะมีลำไยอัญชันลำไยแล้วก็มีชาเย็น
โทษ
ชาไทยอ่ะ
กินไปได้กินลำไย
แล้วก็มีลอดช่อง
ชื่นใจ
ลอดช่อง
อืม
ตอนนี้อยากได้น้ำ
น้ำตาลมะพร้าวโอ้เยอะต่อไปน่าจะมีเป็นสิบสิบหน้าเลย อันนี้เขียวหวานเขียวหวาน เขียวหวานปลากาย สามชุดร้อยชุดละสามห้า
คุณวราวุฒิบอกอิจฉาทีมงานเลยค่ะกินของอร่อยอร่อย
โอ้ดีว่ะอืม
ต้องมาครับต้องมา
เนี่ย อันนี้เขียวหวานปลากาย
เสาร์อาทิตย์ที่ร้านเยอะมากต้องมาครับ
เป็ดเป็ดลกเป็ด
อ๋อลงไป
คนคอมเมนต์มาอยู่นะ เขาอยากกินไงเขามีเงินอยู่ห้าสิบบาท
ครับ อยากอยากกินแบบสดๆที่นี่เลย
ใช่บางทีตัวหนึ่งเขาไม่มีตังค์ไงเอกเขาไม่มี
ใช่ใช่ใช่อยากอยากกินข้าวราดข้าวเลย
อืม นี่แล้ววันหลังนะหาโต๊ะให้ลูกค้านั่งกินข้างหลังได้ไหมพี่เอก
ได้ครับเอาโต๊ะมาวางได้เลยอะโต๊ะพับโต๊ะอะไรนั่งได้เลยอะ
ได้เนาะ เออ เนี่ยเอาโต๊ะพับไม้เขานั่งกินดิ ร้านของเล่น <laughs> ร้านของเล่นอันนี้ร้านของเล่น
ชิ้นละร้อย
อืม โอ้ร้านมาแล้วน้องเอวน้องเอว
อันนี้ ลูกค้ามาจองไว้สี่ร้อยลูกครับ
ใช่ลูกค้าจองไว้แล้วสี่ร้อยลูกวันเนี้ย
จะไปส่ง
นะ อืม ขายดีขายดี เนี่ยอันนี้ข้าวโป่งข้าวเกรียบว่าว เขาเก็บว่าวแปลกอันนี้มันแปลกไง นี่เขาเขายังทำรูปพี่ยาออกมาสวยเลย
โอ้
ตาข้าวโป่งเนี่ยนะ
สวัสดีครับ
ไก่ย่างไม้ละยี่สิบไม้ละยี่สิบ
แล้วร้านอะไรพี่ยา
เออ นี่ร้านน้องเอว
มาแล
อ๋อ้
ร้านน้องเอว
ว
โอ้ยนี่นี่นี่
น้องเอล
เกี๊ยวเด้งจัมโบ้
โอ้ ใหญ่มากอะพี่เอก
อ๋อ
เฮ้ยน้องเอววันหลังน้องเอวไม่ต้องอยู่อย่างนี้นะ
อยู่ตรงไหนจ๊ะ
ไปอยู่หน้าสุดเลย
ได้เลยจ้ะอยู่ตรงไหนก็ได้หมดเลย
โอ้ยดูดิ
อยู่ไหนคนก็มาแล้วตัว
แต่ตรงนี้สวยนะพี่ยา
อืม
อยู่แล้วเป็นหน้าเป็นตาเจ้าของตลาดนี่มันน่าอยู่นะพี่เอก
ตรงนี้ที่สวย เนี่ยที่สวยนะเนี่ย
อืม
พี่ด้านนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าใส่ถุงได้จ้า
ที่ดีตรงเนี้ยที่ดี
แถวยาวต่อไปนู้น
เนี่ยดูดิโอ้ดูดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ท้ายครับ เขาปิดแบบขวางฝั่งฝั่งร้านเลย
โอ้ร้านใหญ่มากเลยอะ
พนักงานแปดคนครับรวมทั้งหมดครับ
ร้านใหญ่มากเลยเอว
ตั้งแต่ต้องตั้งแต่ร้านประมาณสองเมตรตอนนี้กลายเป็นเท่าไหร่นะเนี่ย
เอามาชิมหน่อยดิเอวอยากชิมอ่ะ
หกเมตรแล้วเนี่ย
อยากชิมอ่ะ คืออยากชิม
ได้เลยค่ะพี่อาสักครู่เดียว
ตั้งแต่ที่เอิร์ธไปถ่ายมาที่กลายเป็นร้านใหญ่ขึ้นเลยอะ
โอ้ดูดิ ใหญ่มากเลย
ตั้งแต่พี่เอิร์ธไปนี่ร้านแบบว่า
สุดยอดเลยคนไหนอยากกินนะที่พี่เอิร์ธไปถ่ายน้องเอลไว้นะเนี่ยมาอยู่ที่โรงงานพี่ยาแล้วนะ
ลองกันทอนนะจ๊ะ
นะคนไหนอยากกินเนี่ยดูเดี๋ยวโหดูดิสิบบาทโคตรใหญ่เลยพี่เอก
เพราะว่าร้านนี้เป็นแรงบันดาลใจหลายคนเลยครับที่เอาไปทำอาชีพต่อ
ใหญ่ อืม ใช่
ขอบคุณนะคะคุณพี่เสร็จแล้วมาด้านนี้ได้เลยนะจ๊ะ
อืม ดูดิใหญ่มากเลยอ่ะ
ใส่น้ำมันงาเพื่อนหอมหอมถึงเลย
เอาอันเดียวพอลูกอันเดียว อันเดียว
ชิมชิม
ชิมชิมชิม
เอาเอาไส้ที่เด็ดที่สุดครับ
ไส้ที่ที่เอลคิดว่าอร่อยสุดอ่ะ
เลยจ้ะ
พุ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูใส่น้ำจิ้ม
นั่นอันเดียวเหรอครับ
อันเดียว
โอ้โห
อิ่มเลยอ่ะอันเดียวอ่ะ
เดี๋ยวใส่ของเพื่อน
อันนี้ร้านน้องเอลน้องเอลน้องเอลทำไมไม่เอารูปพี่เอิร์ธมาติดนะ
เอามีเป็นโลโก้ครับ
เอล เอล
เดี๋ยวรอบหน้าหนูมา
ทำไมหนูไม่เอารูปพี่เอิร์ธมาติดข้างหลังกับหนูอะ ที่ที่พี่เอิร์ธไปถ่ายอะ
มีมี
หนูมีไหม
มีจ้ะ
เออ
น้องเอลบอกรอถ่ายพี่เอิร์ธคู่กับพี่ยาครับ
แล้วหนูหนูเอามาปักตรงนี้เลยนี่ หนูเอามาปักตรงนี้เลย
โอ้ยเยอะเยอะต้นมาเลยเยอะ
นะเยอะดูดินี่นี่พี่เอกมาถ่าย
ต้นบอกเอาห้าตัว ต้นบอกเอาห้าตัว
พอเลยห้าตัว
โอ้ยนี่ถ้าขาย
เยอะเยอะ
พี่เอกพี่เอกถ้าขายด้านหน้านี่โอ้โหคนมุงเลยนะ
นี่ออกมาร้านดังครับนี่มาอยู่กับร้านดังพี่ยา
ร้านดังมาอยู่ข้างหลัง
นี่ตรงนี้มีแล้วแถวนี้ออกยาวเลย
นี่เขามาอยู่กับร้านดังพี่ยานี่
มาจากรถเลย
อืม
มาอยู่กับร้านดังใช่
มีแต่ร้านดังๆนี่มาชิมกุ้ง
จ้ะคุณพี่เข้ามาเลือกได้นะจ๊ะ
นี่นะ
อันนี้ครึ่งตัวนะไม่ใช่ตัวนึงครึ่งตัวไม่ใช่ มีครึ่งตัว
เอาน้ำจิ้มราดมาอีกหน่อยดิลูก
อันอันนี้กุ้งแม่น้ำอะครับ
โหดูดิดูซื้อดินะดูเขาซื้อดินะ
โหกล้องเล็กไปแล้วครับเอากล้องที่สองก็ได้นะ
กล่องเอากล่องใหม่เอากล่องใหม่
เผ็ดเผ็ดหน่อยนะพี่บูธหนูแบบว่าจัดจ้านมากเลยนะ
จัดจ้านเลยนะ
อืม
เผ็ดนิดนึงนะจ๊ะที่ด้านนี้เลยจ้า
หืม
อืม
จัดมากเลยอะ
จัดมากเลย
น้ำจิ้ม อร่อยพี่เอก
เนี่ยครึ่งตัวครึ่งชิ้นนะเพื่อน
อร่อย
ทำมาครึ่งชิ้นเนี่ยชิ้นหนึ่ง
อร่อยมาก
เดี๋ยวต้องมาจัดครับ
ครึ่ง อันนี้ครึ่งชิ้นนะ
ครับ
เฮ้ยน้ำจิ้มคือสุดยอด
หมูหันกำลังมาครับ
เดี๋ยวขอให้พี่
ราคาสิบบาทนี่มันโคตรถูกเลยนะพี่เอก
ใช่ครับใหญ่มาก
มันใหญ่มันเด้งมันเด้ง
ในในในเพจผมเกือบล้านวิวแล้วพี่ยา
อืม
จ้าคุณพี่จ๋า
อืม อร่อย
ไปเลย
พี่เอกลองไหม
ผมผมเคยกินแล้วพี่ครับ
อร่อย
พี่อยากกินแล้ว
พี่เอกกินแล้วพี่
เฮ้ยกาแฟพี่ยาหายไปไหนวะ กาแฟอยู่ร้านนู้น
ครับเดี๋ยวเดี๋ยววนกลับไปพี่อยากจะวนไป
ไป อร่อย คนไหนอยากมาก็มานะน้องเอลเขาหมดเร็วนะ
เจ๊หมวยเจ๊หมวยว่าน้ำลายไหลแล้ว
มันหมดเร็วนะร้านเนี้ย เพราะว่าตอนเย็นก็ต้องไปขายที่อื่นต่อไง
ไปขายที่เอ่ออ้อมใหญ่ปาร์คครับ
อืม ไปคนไหนอยากกินมาเลยนะร้านน้องเอล
จะรู้ครับเนี่ย
อันนี้เป็นร้านดังเลยนะ
การเริ่มหมด
ลูกค้าเริ่มมุงแล้วลูกค้าเริ่มมุงแล้ว ลูกค้าเริ่มจะมุงแล้ว เย็นดีอยู่ตรงนี้เย็นดีนะพี่เอกนะ
เย็นครับ